สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปความรักชาวราศีเมษคุณกับเขาหรือคนมีมีประเด็นนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังกรกฎาคม ต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะที่มาช้า มีภารกิจต้องทำเยอะแยะเลย แต่ว่าก็มานะคะ <laughs> โอเค มาดูกันเลยนะคะ ว่าพลังงานชาวราศีเมษช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คุณทั้งคู่นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนาะค่อนข้างจะเป็นการที่แบบมีความเอาแต่ใจบ้างนะคะ ตัวคุณเองตอนนี้เป็นราชาดาบนะคะ มีความคิดที่แบบเหมือนกับ เอาแต่ใจนะคะ ลึกๆอยู่เหมือนกัน คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากให้คนของคุณได้ทำอะไรตามที่คุณคิดก็เป็นไปได้นะคะ คุณเหมือนอยากจะเอาชนะนะคะ ในบางมุมนะคะ คุณอาจจะมีความที่อยากจะเอาชนะเขาก็เป็นไปได้เนาะ คุณนะคะอาจจะกำลังคิดถึงใครอยู่นะคะณตอนนี้เนาะมีพลังงานแห่งความคิดถึงนะคะ ค่อนข้างมากทีเดียวนะคะอืมมีความคิดถึงหรือว่าเขาของคุณกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ คุณกับเขานะน่าจะเป็นรักที่อยู่ทางไกลก็เป็นไปได้ค่ะ อยู่ในประเทศเดียวกันแต่ไกลกันหรืออยู่ต่างประเทศแต่มีความไกลกันนะคะ ก็เป็นไปได้ ตอนนี้ คุณนะคะก็มีคนนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณมากหน้าหลายตานะคะ และเขาเองคุณก็คิดว่าอาจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวพันกับเขามากหลายคนเช่นกันนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ อาจจะเป็น สังคมรอบตัวเขานะคะ เข้ามา สื่อสารมีมิตรไมตรีกันกับคนของคุณก็เป็นไปได้เนาะ ตอนนี้คุณเองคุณก็อาจจะมีความวิตกกังวลนะคะ อยู่ในใจแต่ไม่สามารถเปิดเผยออกไปได้ว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณน่ะกังวลนะเรื่องเกี่ยวกับเขา คุณกำลังคิดถึงว่าเขาของคุณจะเป็นยังไงบ้างในตอนนี้นะคะ คุณคิดว่าเขาของคุณน่ะดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็น King of Cup ราชาถ้วยนี่เป็นพลังงานของ ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็จะเป็นคุณผู้ชายที่ friendly นะคะ มีเสน่ห์ต่อคนรอบข้าง ใจดีกับทุกคนไปหมดอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า คุณไม่ได้ดั่งใจตรงนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าคนของคุณมีเสน่ห์มากเกินไป <laughs> ก็ได้กับเพื่อนต่างเพศหรือว่าคนรอบข้างนะคะ เป็นมิตรกับทุกคนอย่างเงี้ย คุณก็รู้สึกว่าไม่สบายใจ รู้สึกว่าเป็น The Moon นะคะ ไม่สบายใจ แต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยออกไปได้ เหมือนเก็บไว้ในใจลึกๆคนเดียวอะไรเงี้ย ว่าเขาอะจะคุยกับใครคนอื่นเยอะแยะไหมนะคะ มีการ balance ความสัมพันธ์นะคะ หรือเปล่ากับคนที่เข้ามายุ่งข้องเกี่ยวกับชีวิตของเขาณตอนนี้นะคะ คุณกังวลว่าเขาจะไม่ได้บอกอะไรคุณหมดทุกอย่างนะคะ เป็นเจ็ดดาบอาจจะมีความลับซ่อนซ่อนนะคะสำหรับคุณกลัวว่าเขาจะแบบว่า คุยกับคุณแล้วก็ยังคุยกับคนอื่นอยู่อีกด้วย คุณคิดแบบนี้นะคะ ตอนนี้คุณมีความวิตกกังวลค่อนข้างเยอะนะคะ ว่าเขาแบบจะมีคนนะคะเข้ามายุ่งวุ่นวายกับเขามากกว่าหนึ่งคนก็เป็นไปได้นะคะ แต่เขาเป็นคน friendly นะคะ เขาของคุณนะคะ จากหน้าไพ่ดูแล้วอืมน่าจะมีคนเข้ามาแบบเอ่อยุ่งในวงสังคมของเขา เขาจะต้องสื่อสารกับคนมากหน้าหลายตาในช่วงนี้ก็เป็นไปได้ เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้จะเอายังไง เพราะคุณก็อยากจะให้เขาอ่ะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุยกับคุณแค่คนเดียวก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าคุณยังคุยคุยกันอยู่นะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่คุยทางโลกโซเชียลซะมากกว่านะ ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ คุณก็อยากจะให้เขาอะใส่ใจคุณมากกว่านี้ คุยกับคุณมากกว่านี้ เป็นราชาไม้นะคะ ก็ได้ คุณแค่รอดูสถานการณ์ ตอนนี้คุณไม่อยาก take action ไม่อยากทำอะไร เพราะคุณไม่รู้ว่าเขาอะคิดยังไงกับคุณ แต่จริงๆแล้วคุณก็คิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณนะคะ แล้วมันมี The Sun นะเห็นไหมคะเนี่ย มี The Sun มา แนวโน้มมันมันสมหวังแน่นอน แนวโน้มมันเป็นอะไรที่ไปในทางที่ดีนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีจากแดนไกลก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นข่าวดีจากเขาของคุณเนี่ยแหละ ที่ส่งข่าวมา ที่ทักทายมานะคะ ที่ทำอะไรให้คุณรู้สึกมีความสดใส สดชื่น มีชีวิตชีวานะคะ มันมีการเริ่มต้นที่ดีสำหรับคุณกับเขา ถ้าคนที่เพิ่งคุยกัน หรืออาจจะคุยกันมานานแล้ว แต่มันอาจจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณกับเขานะคะ เป็นข่าวดีที่แบบเป็นการเริ่มต้นสานสัมพันธ์ หรือว่าเริ่มต้นที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปให้มันดีขึ้นอีกอะไปอีกระดับหนึ่งอะที่ไม่ใช่แค่คนคุยก็ได้นะคะ อืม แต่คุณเองอะต้องระวังความคิดมากนะคะ เนี่ยแปดดาบ คุณอาจจะอยากบล็อกเขาก็ได้นะตอนเนี้ย เพราะคุณรู้สึกว่าโอ๊ยไม่รู้เขามีเสน่ห์เยอะเกินไปไหม คุยกับใครหรือเปล่า คุณอาจจะบล็อกปิดกั้นหัวใจ อยากจะแบบ อยากจะแบบแค่บล็อกอะไม่ติดต่อได้ไหมช่วงนี้อยากจะลองดูว่าเขาอะจะจะ take action ไหม คุณคุณมีความรู้สึกแบบนี้นะคะ ว่าคุณน่ะไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง บางทีคุณก็สับสนอยู่ในใจของคุณ หาทางออกยังไม่ได้ว่าคุณจะทำยังไง แต่ในใจคิดแล้วว่าอยากจะแบบว่าลองปิดโซเชียลบางอย่างดูไหม เผื่อที่ดูว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณ และจะ take action ยังไงกับคุณนะคะ แต่ไพ่บอกว่าจริงๆคุณไม่ต้องคิดมากหรอก เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเขามีความคิดถึงคุณอยู่นะคะ มีความคิดถึงคุณอยู่นะคะ เป็น The Sun เลยนะคะ แล้ว The Sun น่ะไพ่ใหญ่ออกมาสองใบสรุปอย่างเงี้ย คือยังไงก็แบบว่ามันเป็นความสดใสที่รออยู่อะค่ะ มันเป็นแนวโน้มที่ดีอะว่าคุณจะได้รับข่าวดีอะข่าวดีก็คือเขาอาจจะพูดอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกหัวใจพองโต หรือว่ามีเรื่องข่าวดีเกี่ยวกับเขาที่ ที่คุณรอคอยอ่ะ คุณก็จะได้สมหวังนะคะมี The Strength ขึ้นมา มองว่าความรักเนี้ยเอาอยู่คุณเองอ่ะ น่าจะแบบว่า เอาอยู่อ่ะ คือเหมือนกับว่าไม่ว่ามันจะมีปัญหาอะไรอยู่ไกลกันหรือจริงๆแล้ว คุณอาจจะกังวลว่าเขาอาจจะคุยกับใครหลายคนไหมหรืออะไร แต่จริงๆแล้วอ่ะ คุณสามารถที่จะนั่งอยู่ในใจของเขาได้นะ จริงๆแล้ว The Strength เนี่ยค่ะ คือเหมือนกับแบบ ยังไงคุณก็อาจจะเป็นคนที่ ได้ครองหัวใจเขาอะสุดท้ายแล้วถึงแม้ว่าเขาจะ friendly คุยกับคนเยอะไปทั่ว หรือว่ามีเสน่ห์ขนาดไหน แต่สุดท้ายแล้วอะ Justice ออกมาบอกว่าทุกอย่างกำหนดมาแล้วทุกอย่างมีเหตุมีผลเสมอสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ให้คุณน่ะ วางใจถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะมีความรู้สึกโลเล ตัดสินใจไม่ถูก ไม่รู้จะเอายังไง อาจจะมีความกังวลอยู่ในใจลึกๆ อยากจะแบบว่า ให้เขามาสนใจคุณอย่างเดียวจะทำยังไง เหมือนกับแบบ อยากลองอะว่าเขาจะหันมาสนใจไหม เขาจะ take action มากขึ้นกว่าเดิมไหม ถ้าไม่ได้คุยกับคุณ คุณก็เลยอยากจะปิดกั้นดู ไม่ว่าจะปิดกั้นลองบล็อกไปสักแป๊บอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ต้องก็ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วอะ คุณกับเขาอะยังไงดูแล้วอะก็น่าจะแบบว่า มีโมเมนต์ดีๆร่วมกันได้นะคะ มีความสัมพันธ์ที่สามารถเจริญเติบโตงอกงามไปได้นะคะ เนี่ย ไพ่ Romance Angel ออกมาบอกว่า flirt นะคะ คุณอาจจะมีโมเมนต์มุ้งมิ้งกันก็ได้ ต่อให้เป็นทางสื่อโซเชียลนะคะ ยังไม่ได้เจอกัน หรือว่าจะได้เจอกัน คุณก็จะมีโมเมนต์ที่แบบน่ารักอะ่ะ เหมือนกับแบบ จีบจีบกันนะคะ ด้วยคำพูดด้วยด้วยประโยคที่คุยทางแชทก็ได้ หรือแม้กระทั่งได้เจอวิดีโอคอลก็สามารถที่จะมีโมเมนต์มุ้งมิ้งกันได้นะคะ มีการ flirt กัน a year from now เห็นไหมคะ ถ้ายังไม่ได้เจอสำหรับบางท่านก็จะได้เจอในเร็วๆนี้นะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลนับจากนี้ไปปีหน้าสถานการณ์ดีขึ้น ถ้าอยู่ไกลกันก็จะได้เจอกันหรือในประเทศเดียวกัน เดี๋ยวไม่ใกล้ไม่ไกลพลังงาน ถ้าอะไรมันดี ถ้าไม่ได้เจอกัน เขาก็น่าจะวางแผนมาเจอคุณ หรืออาจจะมีข่าวดีมาเซอร์ไพรส์ก็เป็นไปได้อย่าง The Sun นะคะ อืม แล้วก็ Love Oracle Card บอกว่า Palm Tree หมายความว่า stability security เห็นไหมคะ ความรักนี้เชื่อถือได้นะ จริงๆ แล้วความสัมพันธ์นี้มีความเจริญเติบโตได้ค่ะ มี grow งอกงามเหมือน palm tree เลย ก็คือมีการเจริญเติบโตในความสัมพันธ์นะคะ มีความ ปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้ คุณสามารถเชื่อได้จริงๆแล้วว่าเขาก็มีความรู้สึกกับคุณไม่ใช่ไม่มีนะคะ ตอนนี้ให้วางใจได้เลยไพ่ Whisper of Healing บอกว่า sleep ไปเลย นอนหลับอย่างสบายใจได้ วางใจได้นะคะ ยังไงเขาก็มีใจให้กับคุณนะคะ อย่าคิดมากเหมือนแปดดาบนะคะ บางครั้งถ้าคุณลองใจ ก็อาจจะได้ผลลัพธ์อยู่ แต่ว่าถ้าลองใจแล้วเกิด ลองใจนานไปบล็อกนานเกินไป เขาหายไป อันนี้ก็แย่เหมือนกันใช่ไหมคะ คือจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าอยากจะลองก็ลองได้นะคะ อาจจะลองแบบบล็อก สัก สองวันพอไม่ติดต่ออะไรเงี้ย ลองดูแต่ไม่ต้องนานอะไรเงี้ยนะคะ ดูซิว่าเขาจะแบบว่า take action เยอะกว่าเดิมไหมอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่แนะนำให้แบบ ให้ทำอ่ะ จริงๆแล้วคือแบบว่า ไม่ต้องบล็อกก็ได้ คือเหมือนกับว่าดูเขาไปนะคะ ว่าเขาจะ take action มากไหม ลองแบบนิ่งๆ ลองไปโฟกัสอย่างอื่นก็ได้ คุณ คุณไม่ต้องบล็อกอะ แต่ว่าไปโฟกัสอย่างอื่น ไปทำงาน ไปทำนู่นทำนี่กิจกรรมของคุณนะคะ ลองแบบตอบเขาน้อยๆดูอะ ดูซิว่าเขาจะแบบว่า ทักคุณเยอะขึ้นไหมนะคะ ลองแบบทำเป็นไม่สนใจดูใน ใน ในเวลาแชทหรือเวลาคุยกัน อาจจะแบบตอบช้ารับช้าอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นก็น่าจะพอรู้แล้วว่าเขาคิดยังไงนะคะ ไม่จำเป็นต้องถึงขั้นแบบ อืม ปิดกั้นไปหมดทุกอย่างเลยก็ได้นะคะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะคะ แต่มองว่าไม่ต้องเครียดเลย เพราะว่ามันมีแนวโน้มว่าทุกอย่างจะเริ่มต้น สานสัมพันธ์เพิ่มขึ้นไปได้อีกระดับหนึ่งด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีเมษ โอเค อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะคะ กว้างๆเลย ขอให้ทุกท่านเปิดใจนะคะ ผู้อ่านหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ สถานการณ์โควิดนะคะ ในประเทศเราไม่ค่อยดี ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ กินอาหารให้ดีนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกาย แม้แต่ในบ้านเราก็ออกได้ใช่ไหมคะ แล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้กันไปด้วยกันนะคะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้ทุกท่านมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ Subscribe ติดตามนะคะ ขอให้เป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย